สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่มนต์จะมาสื่อสารในเรื่องของตัว ผลงานของคุณป้อเนาะมี3ตัวอะไรบ้างลูกจำได้ไหม
จำได้ออบี้
Auto Lobby Migrate Touch
เกตเพ นี
แล้วก็เพนี
ใช่3ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละหัวข้อเลยนะคะ ปัจจุบันเดี๋ยวดูโทรศัพท์ของหนูซิมีไหมตัว ของเราอะ ตัว KPI ทัชเพนีอันนี้เอาไว้ก่อนเราดูตัวแรกก่อนลูก ตัวแรก Auto Lobby อยู่ในกลุ่มนะคะ ตัว Auto Lobby น้องรู้ไหมตัว
กลุ่มบริษัท
Auto Lobby อ่ะเป้าหมายเราอยู่ที่เท่าไหร่
เป้าหมายเราอยู่ที่ 78
แปด 89.7%
อันนี้เป้าหมาย target เราอะลูก
78.6 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ 78.6
78.6 นะคะ เราได้เท่าไหร่ลูก
ตาย
ตอนนี้เราได้อยู่ที่
เราได้เท่าไหร่ Achieve อยู่ได้เท่าไหร่คะ
แปด 89.3
ใช่
89.3
แต่ เขตเราอยากได้เราอยากให้เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
100
100นะ อีกนิดเดียวเราจะเป็นสีเหลืองแล้ว ตอนนี้เราอ่ะเป็นสีส้มอยู่ 89.3 เนาะ ในเรื่องของการทำตัว Migrate ไอตัว Auto Lobby อ่ะของเราเนาะลองดูสินะคะ ว่าเราส่วนใหญ่เราได้ในตัวไหน ดูตารางนี้ Migrate 3ช่องทางนะคะ สีชมพูนะคะ
เห็นช้า
ตัว Auto Lobby นะคะ อันนี้แค่1ถึง11เนาะเราอยู่ที่ Auto Lobby อ่ะ427 นะคะ ตัว Migrate Touch เราได้90 เพเน236 ซึ่งตัว Auto Lobby เนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันได้เยอะอ่ะ เราต้องเพิ่มหรือลดข้างใน
ลดข้างใน
ลดข้างในเพิ่มข้างนอก
ใช่ ลดข้างในเพิ่มข้างนอกเนาะ อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียว เรารวบรวมตัวผลงานของคุณปอเมื่อวานได้เท่าไหร่สุดท้ายแล้วพี่ถึงพันเท่าไหร่น้องซอฟดูสิ
Auto Lobby ใช่ไหม
ตัวแรกพันเท่าไหร่คะ 1,600 กว่านะ
ที่ไหน
1,686
เราได้ข้างนอกเยอะจริงนะคะ ฝากเยอะ โอนก็ต้องเยอะแต่โอนเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ฝากชำระบัตรอะเยอะอยู่ โอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพิ่มตรงนี้ด้วยผู้การเราสักครู่นะคะ นั่นแหละนะคะ เราต้อง ลดข้างในเพิ่มข้างนอก อีกนิดเดียว Auto Lobby ทำง่ายสุดนะคะ ตัวที่2คือตัวอะไรลูก
Migrate Task
Migrate Touch น้องดูซิ สาขาเรา อันนี้ตารางนี้
สีขาวเหลือง
ใช่นะคะ เราสีอะไรลูก ของเราอยู่ที่สีอะไร
ตอนนี้เราอยู่สีแดง
อ๋อสีแดงมองเห็นชัดเจนเลย target เราอยู่ที่เท่าไหร่คะ
74
74.7
เราต้องทราบ target ของเราด้วยนะ target เราอยู่ที่ 74.7 แล้วเราทำได้เท่าไหร่
78.1
78.1
78.1 เห็นไหมลูก จำนวนคิวทัชเท่าไหร่
คิวทัน 109
ร้อย นี่จำนวนคิวที่มาทำรายการทัช 147คิวที่ลูกค้าทั้งหมดเท่าไหร่
147 252
252 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
58
ลูกค้ามา 252 คน เราเป็นลูกค้าที่มีทัชอ่ะ147 คน ลูกค้าที่ไม่มีทัชอีกเยอะเลยเนาะ200 กว่า เปอร์เซ็นต์เราได้อยู่ที่ 58% เราทำได้แค่ครึ่งเดียวเอง ตัว Migrate Touch เพราะฉะนั้นตัว Migrate Touch เราทำยังไง ลูกค้าต้องกดคิวไหม
กด
กด และลูกค้าต้องทำในตัวของธุรกรรมอะไรบ้างถึงจะได้ตัว Migrate Touch
ปรับวงเงิน ปรับวงเง
ปรับวงเงิ
ปรับ
ิน
น
วงเงินขอ statement
ขอ statement
statement ทำ
ฝากถอน
ยกเว้นโอน
NDID นะตั้งโอนล่วงหน้า
ชำระสินค้า
เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนอะไรพวกนี้Migrate
อ่า
Touch โอนเงินซื้อกองทุนได้ไหม นับไหมคะ
ไม่
ไม่นับ
ไม่นับเนาะ
ไม่ซื้อกับผมไม่นะ
เป็นตัวที่พี่ป้อมส่งมาธุรกรรมพวกนั้นเลยนะคะทำได้หมดเลยนะ กดเครดิตบูโรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ฝากด้วย เพราะฉะนั้น Migrate Touch ต้องกดคิวไหมนะคะ กดคิวแล้วกด cancel ได้ไหม
ไม่ได้กดเอง
กด N เนาะอันนี้ต้องกด N ตัวเนี้ยเพิ่ม Migrate Touch ให้พี่อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันไม่เป็นสีแดง ให้เราเกาะกลุ่มไปอยู่ในกลุ่มสีส้มก็ยังดีเนาะเหลือเวลาอีก 3 วันนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรคะ
เพเน
เพเนเพเนเป็นไง น้องเข้าใจไหมเพเนคือเราต้องทำไงถึงจะได้ให้ลูกค้าเพเนถูกเพเนผลงานเพเน
ค้าโหลด เอ็น
มีคิวด้วย
ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ที่มีทัชแล้วหรือยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีทัชลูกค้าต้องกดคิวไหม
กด
กดคิวเนาะลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ที่ยังไม่มีทัชแล้วกดคิว
กดคิวด้วย
เราแนะนำให้ทำทัชนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ในหมวดของเพเนเนาะ หนูเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นผลงาน 3 ตัวของคุณป้อเนี่ยก็คือ 3 ตัวนี้ เหลือเวลาเรามอบหมายเป้าหมายคือ อีก 5 วันที่มอบหมายไปนะเราต้องทำให้ได้กี่รายคะคนละ
คนละ 30อ่ะ
Auto Lobby Auto Lobby ทั้งหมด
30
ทั้งหมดต้อง
ได้ 150 รายต่อคนเนาะเพราะฉะนั้นตกวันละ 30 speed หน่อยเหลือเวลาอีก
150 ต่อคน ใช่
3 วันทำให้ได้ตามเป้าหมาย ส่วนตัว Migrate Touch ล่ะคะลูก
ในเกตทัต้องคนละ 100
คนละ 10 คนละ 100 วันละ 20เนาะ
วันละ20
เสียงหายใจดังกว่าเสียงที่พี่พูด อีกตัวหนึ่งที่ฝากไปในเรื่องของตัว
เอ็ม
Digital First เนาะอันนี้เนาะให้เพิ่มตัว MF ให้หน่อยนะคะซื้อกองทุนให้พี่หน่อย หรือแนะนำซื้อกองทุนผ่านใครคนละเท่าไหร่ลูก
25
25 บาท ซื้อให้หน่อยนะ ขายของเก่าแล้วซื้อของใหม่ นะคะ นี้เข้าใจในตัวของ Auto Lobby ตัว3ตัวแล้วเนาะที่พี่สื่อสารไปอ่ะทบทวนกันอีกรอบนึงวันนี้พี่สื่อสารเรื่องอะไรไปคะ
Auto Lobby แล้วก็
ล็อบบี้
ในเกตทัส
Migrate Touch แล้วก็ Touch Pay
เพเน
Auto Lobby เราจะได้ยังไงคะลูกลูกค้า
ต้อง
ทำไงให้ได้ผลงาน
ลดธุรกรรมข้างในเพิ่มข้างนอกทำทุกธุรกรรมเลยฝากถอนโอนจ่ายบิล
ลดข้างใน ข้างนอก
จ้ะเนาะลูกค้าต้องกดคิวไหม
ไม่ต้องโอนอัน
ไม่ต้องกดคิว
ลูกค้า walk in ก็ได้เนาะ
นี้ไม่ต้องกดคิวใช่
Migrate Touch
Migrate Touch
ไม่ต้องกดคิว
ให้ลูกค้ากดคิวแล้วก็
ในทัศจะแบบ
ปรับปรุงวงเงินแก้ไขที่อยู่ขอ statement นู่นนี่นั่น
วงเงิน ฝากถอน
ทำธุรกรรมผ่านทัชนะคะ
ค่ะ
เพเน
ทีนี้ก็
เพเนก็ลูกค้าเก่าไป
ชวน ลูกค้าทำ Touch ไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือใหม่
กดคิวไหมคะ
กดคิว
กดคิว
นะคะฝากด้วยนะคะเอาให้เยอะที่สุดอะใน3วันนี้นะคะได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแต่เราให้เราทำเต็มที่เนาะอันนี้พี่ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ